เอาผักพันเดี๋ยวสอนให้
ไหนพี่
โอเค ไปนาลีกินข้าวไหมมา
พี่นาลีกินข้าวครับ
มาเลย เรากินแล้ว
ผักนี้มันจะไว้ตรงนู้นอ่ะ
เออทำเขาไว้ไว้ตรงนี้ก็ได้พี่
นี่เฮียไม่ได้กินเลย
ก็
เออเฮียแกไม่กินผักแกเป็นคนไม่กินผัก
อ๋อ
ตอบเองไหมล่ะ
ปลาอยู่นี่อีกตัวหนึ่งนะ
เจ้าหัวแค่นี้ก็พอแล้วค่อยไปคิดว่าคนจะกินน้อย ก็นี่ใส่นี่นะวิธีการกินนะ
เอาข้าวไหม
ไงพี่
ค่อยค่อยตักมาแล้ว แต่น้ำจิ้มนี่สุดยอดมาก นี่ไง
ใช่
แกะ ลอกออกเสร็จปอกปอกหนัง ทำเหมือนเขาทำหลังให้มันที่กัน
โอ้กล้องมัน ถ่ายกันไม่ได้
ใส่ได้เหรอ
ทำมั่วๆเอาใส่ไปด้วยใส่ใส่ชัด ใส่ชัด
มีแค่นี้
เอาไม่ค่อยเย็นแล้วกันเนี่ยไม่ค่อยร้อนเลย
คุณครับ
แล้วก็ใส่นี่ แล้วก็ใส่นี่ลงไป ไอ้เนี่ยพี่เย็นทำอร่อยมากเลยแกทำอร่อยที่สุดในนี้แล้ว
หวานมาก
หวานเลย
อันนี้ของของเฮียนะนี่นะ
อืม
หวาน อร่อย
แต่ผมชอบแกทำน้ำพริกนะ ดูง่ายๆแต่สุดยอดเลยนะ
ครับอันนี้คืออาหารมื้อค่ำของ
แล้วใส่อะไรพี่ใส่นี่ใส่
บ้านสะใจนะครับ
เห็นไหม
กินเลยเลย
คือครัวสะใจนี่ก็คือวันนี้ก็มี
อันนี้ขอใส่ยัง
ใส่แล้ว
ผักบุ้ง ผักบุ้งผัดเส้นตรงนะฮะ สูตรของ ครัวสะใจนะครับแล้วก็
พัน เจ้าเจ้าเฮียไปไหน
น้ำพริก
เจ้าเฮียสวยๆอ่ะ
อันนี้คือน้ำพริก
ผมมา
พันปลานะครับ
ขาเลยดิ
อันนี้คือ
โอเค
ผักกระเฉดนะฮะ
อย่าไปลงเลยนี่อาย
ลวก ลวกกับ
ไม่ไม่เข้าเลย
กะทินะครับ
ไม่ดีเลยมันต้องสีขาวไม่ลง
ไม่ลงใช่ไหม ไม่ลงใช่ไหม
ผมไม่เฮียลงเลยแต่ว่าผมไม่เอาไปลงเพราะ
อ๋อ
หมายถึงอะไร
มันไม่อร่อย
อืม
มันไม่ไม่เข้าขั้น
ออก
เอ้าผัดใบชาเฮียล่ะขายไม่ออกเลย
อ่ะพูดออกไม่นะ
เดี๋ยวผมลองชิมเลยนะ นี่กะปิ
ผัดใบชาเฮีย
ลองดูไป
นี่กะปิสูตรสิบห้าสิบห้าสิบห้าชิมนิดนึง ใส่กับนี่ที่ผมอยากกินมากเลยอร่อยแล้วเนาะ
เรามาชิมดูกันนะครับ เดี๋ยว
อืม
อร่อยไหม
ก็ได้เข้ากัน
ผัดของบุ้งพี่ดิ
นะครับรู้จักหน่อย
ขนาดเหนียวเหนียวอ่ะ ต้มนานไป เออ
ผัดใบชาพี่ผัดใบชาเฮียให้ผมชิมนะ
รสขมใช่ไหม
ไอ้ชาต้องขมนะ แต่พม่าขมไหมผมไม่รู้นะ
ไม่ขม
ขมมาก
ต้องกินน้ำพริกต้องกินน้ำพริกนะ
ไม่ขม
น้ำพริกตัดไป
อืมตัดให้ตายก็ขม
ขมจริง
จริงจริง อือหือ เหนียวโคตร กินกันไป อาหารรับแขกผมเลยพันปลาเนี่ย นี่ผักนี่ปลูกเองเลยนาลีไปเด็ดจากบ้าน พ่อเฒ่ามา
พี่ยังข้าวเลย
เห็นไหม
เราลองชิมดีกว่าผมอยากชิมนี้อยู่นะฮะ มันรู้สึกว่ามันหอมยังไงนะ
จิ้มเฮียจิ้มไม่กะปิขอร้อง
จิ้มยังไหม
อืม ขดให้มันเข้ากันพอคำ ม้วน ปาดบนที่กะปิเลยเข้าปากเลยแล้วเข้าตามก็ได้
มันก็อร่อยนะพี่นั้นอันเนี้ย
อร่อยอยู่แต่ว่าอร่อยกว่านี้อีกถ้าเกิดมันใส่น้ำตาลทราย เป็นไง
อืม
มันเข้านะแต่ว่า
เข้ากันมากเลย
เข้า
สุดยอด
เข้าอยู่
อะไร
ปกติกินแต่ผักบุ้งลวกเฉยๆนะครับ
ผักบุ้งตรงผักบุ้งผัดใส่ กะปิ
มันอร่อยตรงนี้มันมีกะทิอะนะมันหอมนะ
ผัดกะปิ ผัดกะปินี่ บอกตรงว่าถ้าเกิดใส่หมูสามชั้นไปจะสุดยอดเลยเด็กชอบมาก
เหรอฮะ
หมูสามชั้นมาเจียวให้ดิ้น
เอ๊ะตะกี้มีใส่กะทิไหมไม่มีไหม
ไม่ใส่
เอ๊ะมันหอมมันมันหอมนะ
นี่อันนี้อันนี้
เออหอมจริง
มัน มันหอมเพราะว่าใส่หัวหอมลงไป
อืม
สองหัว อันนี้ก็อร่อยเฮีย มันไม่เข้าขั้นแต่ว่ามันน่าทำให้กินใหม่
ผักสดเอาไปแล้วเหรอ
เดี๋ยวลองดู อันนี้กินเปล่าๆเลย
ฮะ
เรา
กินพริกกะปิไปจางเลยเรียมาเลย
ยังไม่ได้ล้าง
อันนี้กินเปล่าๆเลย
ล้างล้างเส้นเล่นมาเลยกิน กิน
กินแบบไหนฮะ
กินใส่พริกกะปิเลยเฮีย
อ๋อโอเค
แต่มันเหนียวหน่อยนะผมลวกนานมาหน่อย
จัดไป อันนี้คือผักเศษนะครับ
กินมาเลยลวกเยอะมาเลย
แต่ผมไม่กิน
ผมชอบน้ำมันอ่ะนะว่าน้ำมันอร่อยดี
มาล้าง
ฮะ
ล้าง
เจ้า
โอ้โหสุดยอด
เปรี้ยวหวานมันเค็มเลยอะ
นี่ของส่วนพ่อยังไม่ค่อยว่าเอ๊ะมันไม่อร่อย
อืม
แม่รีบล้างตัว
อร่อยไหม
เย็นร้อน
ร้อนอยู่เตา
ฮะ
ร้อนร้อนมากินหน่อย
เอาไปเลยเด็ดมากไปเลยดิ
อะไรเนี่ย
เดี๋ยว จานไปใส่
พูดถึงพูดถึงรสชาตินี่อร่อยนะ หอมน้ำมันนะ
อืม
แต่ผักมันเหนียวไปหน่อย เนาะ ถ้าได้ผ่านครับ แต่ผักเหนียวฮะ
กระเฉดเหนียว
อืม
ไข่ต้มแล้วล่ะ
ต้มใส่แล้ว อันนี้มันไม่เย็นมันไม่ร้อนอร่อยเปลี่ยนตัวร้อนกิน แหมเพื่อนฝูงมาเยี่ยมผมดีใจ
ให้พี่กัน
ไม่ทานด้วยกันครับ
เรียบร้อยแล้วค่ะ
อ๋อ
อันนี้ไม่ร้อนอันตัวนี้ร้อนกว่า
แกว่าใครลูก
เวอร์ไป
อืม
มันอันนี้เย็นไม่อร่อย แล้วนี่คือเด็ดมาจากสวนเลย ชี
ทานกับข้าวกล้องนะครับ
อันนี้พี่เย็นทำทำหวานไปหน่อยอ่อนเปรี้ยว แต่ก็อร่อย
มะนาวสองลูกนะ มะนาวสองสองลูกนะ
มันใส่น้ำตาลเยอะไปหน่อยทีแรกแก้ยาก
อ๋อใช่ครับเขาใส่น้ำทัพพีหนึ่ง
อืมใส่น้ำตาลเยอะ
อูชอบอ่ะ ชอบหวาน
อันนี้ตัวนี้ร้อนไม่อร่อยนี่ บ้านผมก็มีคำว่าเอาตีนหมามาลูบหน้าเลย
เนี่ย
เป็นคำศัพท์โบราณของไทย ชิมเลย
รู้จัก
เนื้อปลาใหม่ๆนี่นะกินยังไงก็อร่อย
โอ้ ผักผักกาดนะ
เฮียนี่มันใหม่ๆเลยนะมาจากสวนเลยนะ
น่าจะพัดลมติดตรงนี้เนาะ
อืมจับ
ไม่ได้ทำปลั๊กไว้
ผมเอาปลาใส่นะ เราช้อนตัก
อืม
สุดยอดไหมพี่
ถึงเข้าก่อนมากเลย
แล้วก็ขนมจีนนะ
ผมกินกับผมกินกับใบชาพี่แล้วกันนะ
อืม อืม
นะ เป็นไหม กินได้ก็ดีกินได้ก็เททิ้งไป
อืม
ของเก็บ
อืมอร่อย
ขมนะใบชานะ
ขม
ผมใบชาผม แต่พม่าก็ เขากินกับน้ำพริกนะ แต่เขาจะเป็นดองเขาจะผัดกับชิ้นตัวนี้ ผัดกับน้ำมันลอยเลยพม่าที่ผมทานนะ
เนอะ
ต้องขอผักหน่อย
นี่ครับ
อูนี่ผักนี่สดกว่าใช่ไหมมันสด ผักชีนะอย่างอื่นมันไม่สด
อือหือ อร่อยเลย
อร่อยอร่อย
ผัดปลาอร่อย ถ้าน้ำจิ้มมันอ่อนกว่าพี่นิดนึงนะ
อืม
จิ้มหวานหน่อย
รู้สึกว่าน้ำจิ้มมันจะ
เอ๊ะแบบว่า
หวานนำไปหน่อย
ใส่ถั่วเยอะไปมั้ง
มันเลยหวานถั่ว
อืมถั่ว แต่ก็อร่อยนะ
อร่อยครับอร่อย ผมว่าใส่น้ำ
ทำไม่ละเอียดด้วยถั่ว
แล้วผมว่าอย่างนี้ดีนะมันละเอียดมันได้มีมีมีถั่วจุ๊บๆหน่อยในฟันเรา ผมว่าใส่ใส่มะนาวเพิ่มกับน้ำปลาเพิ่มนิดหน่อย
อ๋อลืมใส่นี่เอาแบบเต็มๆเลยไหมชิมสักคำหนึ่งไหม ใส่แบบครบๆเลยเขาจะใส่นี่ก่อนนะนี่ครับท่านขอแนะนำเลย แล้วก็ปลา ใส่ปลาลงไปเรามีการซอกเอาออกมาได้ แล้วก็ใส่นี่ ผักกาดส้ม แล้วก็
อร่อยใช้ได้
ผักชี แล้วก็ใส่พริก ลงไป แล้วก็ พันเข้าด้วยกัน แล้วก็กิน
เป็นไงครับ
อืม
อู
ถ้าอันนี้มันไม่หวานนะเออ
ขอผักหน่อย
ไอ้อูมันชอบนี่กะทิ
ผมชอบกะทิ หวานดี
เก็บไป ไม่ผ่าน
ทิ้งเลยครับตอนนั้น
เฮียผมพยายามกินให้เฮียแล้วนะ
ครับผมก็บอกแล้วไงคอนเซ็ปต์เรา
อืม ทุกคนพยายามแล้วเฮีย
<laughs> กินได้ก็กินกินไม่ได้เททิ้งไป
อืม ไม่เหมือนอยากผมกินทำแล้วกินไม่ได้
เดี๋ยวใส่ปลา
เฮียอย่าลืมไวน์นะ
ครับผม
ฮิโมโกลบินเม็ดเลือดแดง อ่ะตัวร้อนหน่อยก่อนนะ
เอาเฮีย เอาพี่กอบไม่ชวนเขามากินข้าวด้วยกัน
เขา มัน
ไปไหนกันหมดแล้ว
อืมนี่
เมื่อกี้นี้
พี่เย็นเนี่ยเขามาทำให้เราโดยเฉพาะเลย
คนเดียวเหงาเหงาเลย ครับ
เพราะผมขอพี่เย็นไว้ว่า ให้เขามาทำให้ ทุกครั้งที่จะทำอาหารเนี่ยผมจะทำครัวสะใจให้พี่เย็นมาทำให้ตลอด แล้วก็ส่วนพี่วอนเนี่ย พี่เขยก็ยังไม่กลับมาแล้วเขาก็วุ่นทำกับข้าวให้ลูกให้อะไรเขาด้วย
เนี่ย
จริงๆแล้วมันก็คือกินหนักกันมาหลายวัน
อืมเมื่อวานนี้แฮงพี่จิตรชวนมากินเหล้ายังไม่มาเลย
คือเมื่อวานนี้ก็เลิกกันดึกมากอะไรเงี้ยคือสังคมชาวบ้านนะนะ
อ่าฮะ
กินกันแบบ
เข้าใจอยู่ครับ
อืม
เมื่อวานนี้ญาติพี่น้องมาก็เลย
ตามมาจากลาว
มามาจากลาว
อ๋อ
ก็เลยกินเลี้ยงกัน
อยู่ฝั่งนั้นเหรอครับอยู่
ค่ะ
อยู่เลยอยู่สงสารเลย
เพราะ คนแถวนี้โอ้โหสงสาร ไทยกับเราพี่น้องกันเนาะ คนอยู่แถวนี้ก็แต่ก่อนก็เป็นพี่น้องกันครอบครัวเดียวกัน
อิ่มยังครับ
พอมาถึง
เฮียอย่าลืมนี่
พอมาถึงเอ่อ
เนี่ยมา
สมัยใหม่ก็มีการแบ่งอาณาเขตกันแล้ว
เฮียยก
สมัยก่อนไม่มีอาณาเขต นะ
หลับสบายนะยุงเยอะนะเฮีย
คนอยู่ตามชายแดนก็เป็นพี่น้องกัน พอมีการปักพันอาณาเขตก็
น้ำการกินข้าวยัง
ทำให้คน
กินข้าวเหรอคะ
ต้องแบ่งแยกกันละ
พรุ่งนี้จะกินอะไร
ไม่รู้
อยากกินไหน
พรุ่งนี้ไม่ต้องก็ได้
เกาะลาม
ต้องง่ายครับ
พรุ่งนี้เช้า
แก้วอยู่ตรงนู้นไง
ตอนประมาณสักแปดโมงผมจะส่ง
อยู่นู่นไงที่น้องแก้มกินนั่นไง
เด็กๆที่ไปเรียนซัมเมอร์
ครับ
ก่อนแล้วกลับมาสักแปดโมงครึ่งเก้าโมงแล้วเราก็ออกไปอีกรอบหนึ่ง
ใช่ครับ